เจอไหม
ยืนแน่นยืนแน่น
เจอไหมเจอไหม
อยู่ใต้แผ่นนั้นนี่แหละ
อยู่ใต้นี้เหรอ
ทางนี้ทางนี้พี่ทางนี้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 
มันต้องต้องยกนี่ออกก่อนหรือเปล่า
มันอ่ามันมันระวังนะมันมองเห็นขาพี่อีทเปล่าไม่รู้แต่หัวอยู่ตรงนี้ เลื้อยแล้วเลื้อยแล้วเลื้อยแล้ว ต้นมานี่นี่นี่เห็นชัดเลย เห็นชัดเลย เห็นไหมทางนู้นทางขวาทางขวาทางขวา เออติดกับไอ้นี่เลย เห็นแบบนี้ก็พอที่จะ สันนิษฐานได้ว่าเป็นจงอางเนาะ พีท
ว่าว่า
ต้องรื้อต้องรื้อเอาก่อน
ต้องรื้อนะ
รื้อ
รื้อนี่ออกนะ
รื้อค่อยๆรื้อเบาๆเดี๋ยวผมดูเดี๋ยวผมดูตรงนี้ให้
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รื้อเลยนะ
ตอนนี้หัวเนี่ยหัวมันมันไปทางพี่อีทเนาะ
อ้าวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันพร้อมที่จะพุ่งมาทางนี้ไหมล่ะ
ยังยังยังเดี๋ยวผมดูให้
พี่ให้ค่อยๆยกดูดูดูแล้วก่อน
นายค่อยๆช่วย อ่ามันเคลื่อนไหวไปทางนายนะ
ได้เดี๋ยว อ่ะ
หัวมาทางนี้ใช่ไหมฮะ
อ่ามันมันเหมือนมันมันตกใจอ่ะ ไอ้พีทหนักมากไหมลองลองยกหน่อยดิ
ยกขึ้นเลยเหรอ
ลองลองยกป้ายสักอันดิว่ามันหนัก
ต้องต้องต้องทีละอันค่อยๆทีละอัน ให้ให้มันเหลือน้อยสุดอ่ะ ให้มันเหลือน้อยสุดอ่ะ
หาไม้งัดขึ้นมาได้ไหมมันมันไม่หนักใช่ไหม
ไม่หนักเท่าไหร่ฮะ
หาไม้งัดงัดได้ไหม พีท
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาไม้งัดไม้งัดนี่ดู
พีทเอาตะขอให้ผมดีกว่า เดี๋ยวตะขอให้ผม
อะไรนะ
ขอให้ผม พีทงัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะงัดนะ
เดี๋ยวผมคุมทางนี้นะ
อ่ะ
เออ
ดูด้วยนะ ไม่รู้หัวอยู่ไหนนะดิ้งดิ้งออกทางของอยู่ไหน
โอเค เฮ้ยหัวมันออกยังวะ อ่า
ติดตรงนี้ตะปูติดไหม
นี่หัวเห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้ว
มันเคลื่อนไหวแล้วบอกด้วยนะ
อืมใช่พีทอ่ะค่อยๆยกไป ตัวนี้ดูสีสวยนะ สีเป็นเหลืองๆใช่ คือให้ให้ให้ทางนี้มันมันมันปิดไปเงี้ยพีทพีทลองลองเอาเอาไม้งัดขึ้นจากทางนู้นได้ไหมผมว่าทางนู้นเราทำงานสะดวกกว่าเยอะเลย
เอาหักทิ้งใช่ไหมหักทิ้งใช่ไหม
ไหวฮะ
นายนายดู ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม
เห็นไหม
เห็นไหมเห็นละ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวละ
นี่ไง
นะดวงนู้นนะครับเดี๋ยวพี่จะค่อยๆเกี่ยวหางออกมาแล้วนะ
ครับผม เหมือนหัวอยู่ทางนี้นะ ใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาหางมาก่อน
หัวโผล่ทางนี้
ติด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 
โอ้ยลื่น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 มันลื่น
พีทพีทเอาเอามือเอามือดันเลยเอามือดันเลย
ครับ
หัวไปไหนนะ
หัวอยู่ทางนี้มันออกมา
โอ้ยอยู่ไหน
ตรงนั้นจับได้ไหม
เดี๋ยวฮะ เอาเป็น
เฮ้ยลื่นลื่นลื่นมันลื่นมันลื่นมันลื่น
ถ้าได้จังหวะเอ้ยจับ
โอเค
อ่ะ
ใจเย็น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 เฮ้ยข้างหลังมีอะไรไหมระวัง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 ถอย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  โอเค ตัวไม่เบาตัวไม่เบา ถ้านายจับได้ก็จับไปเลย โอ้โหดูชูระวังระวัง ดูชูดิ ระวังระวังนายระวังระวังระวัง นายถอยไม่ได้นะข้างหลังเป็นสังกะสีนะพี่ว่าออก
เฮ้ยเฮ้ยตาข้างนี้มันมีปัญหาป่ะ
ตาคุ้นๆฮะ
เออเห็นไหม
ข้างข้างนู้นขุ่นไหม
ปกติ มันเสียป่ะมันเป็นเงาด้วย
ตาบอดเหรอ
พี่ปล่อยนะพี่ปล่อยนะ
เฮ้ยเข้าไปอีกแล้วเข้าไปเข้าไป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันก็พยายามจะหนีอ่ะ อันนายค่อยๆดึงดึงถอยได้ไหม
ดูนิ่งๆนิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน
ถอยได้ไหมค่อยๆถอยค่อยๆถอยค่อยๆถอยให้มันให้มันเป็นโล่งๆเลยให้มันเป็นโล่งๆเลยถอย ทีนี้มันก็เข้า ถอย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  ถอย มาทำงานโล่งๆดีกว่ามา มาไหนจับได้ไหม ลองดูจับได้จับเลย ระวัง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 โอเคเยี่ยม เกม ปิดเกม โอเค
ระวังระวังสะบัดใส่สังกะสี
อ่า
ระวังใส่สะบัดใส่สังกะสี
เป็นงูจงอางสีสวยนะโอ้โหแรงเยอะมากแรงเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวขอพี่ขอดูตามันหน่อย บิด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 โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่าโอเคครับสวยงามมากตามัน อืมครั้งนี้มันเป็นยังไงไม่รู้นะ ตอนแรกเห็นตอนแรกเห็นขาวๆอันนี้มัน อาจจะบาดเจ็บ จากอะไรมาก็ไม่แน่ใจ โอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวขอพี่ปล่อยพี่หน่อยปล่อยเลย โอเค อ่ะ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
เฮ้ยระวัง
ไม่ บอดไม่บอด ไม่รู้มันเห็นหรือเปล่า ไม่เป็นไรเดี๋ยว จับออกไปก่อน พีทพีทเดี๋ยวเอาช่วยเอาอันนี้ก็ให้ออกก่อน ถุงเอาถุงผ้านะ ถุงผ้า โอเค วางไว้นั่นแหละ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นงูจงอางนะครับอ่าถ้าเกิดลองมาดูจะเห็นว่าสีสันเขาก็ค่อนข้างสวยนะ มันเป็นเหลืองๆทองๆนะฮะ ลองปิ้นปิ้นออกมานะครับเหลืองๆทองๆสวยนะครับมันจะเป็นความแปรผันในสีของงูพวกนี้นะแต่ตัวนี้เนี่ยเหมือนตาจะมีปัญหา นะฮะ เหมือนตาก็จะมีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรา ยังไงเราก็ต้องจับออกไปอยู่แล้วก็อาจจะ ลองไปให้สัตวแพทย์ดูนะว่าตาเขาบอดหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวค่อยๆจับ จงอางอันตรายนิดนึงนะเราต้องจับให้ระมัดระวังหน่อย กัด กัดทันทีเลยเนี่ยไอ้อุ้ยพิษดูต้นดูพิษนี่นี่นี่ พิษออกมาทันทีเลยเห็นไหม ต้องระมัดระวังหน่อย ค่อยๆเอาใส่ โอ้โหกัดอีกแล้ว คือเวลาจับจงอางเนี่ยเห็นไหมโอ้โหพิษออกเยอะมากเลยอะ กัดแต่ละทีเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ย พิษเต็มเปี่ยมเลยเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรเลยมั้งเนี่ย อ่ะ โอเค ค่อย ค่อยๆให้เขาจัดระเบียบตัวเอง เฮ้ยกัดตลอดเลยทำไมดุขนาดนี้ เนี่ยมาดูฟันมาดูเขี้ยวมัน อุ้ย เนี่ยเห็นไหมฮะ เขี้ยวมันกัดทะลุถุงออกมาเลยเห็นไหมฮะ ในการจับเข้าถุงนะต้องระวังมากเลยมันเหมือนสัญชาตญาณอะ อะไรผ่านหน้า อะไรที่แบบว่าโดนเนี่ยเขาก็จะกัดทันที นะครับ
นิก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 เน้นตัวนิกตัว
ฮะ เดี๋ยวนาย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 นี่
งูอะไรครับ
อ่านนายไปดูกันเลยไปดูกัน
นี่เห็นเห็นห่างแวบๆเห็นห่างแวบ
ไม่ใช่จงอางอีกตัวใช่ไหม
ๆฮะ
จงอางอีกตัวไหม
ไม่รู้เห็นแต่หางหางแดงๆเลี้ยวเข้าไปเนี่ย
เจอแล้วทางมะพร้าว
ฮะ
ทางมะพร้าว
แป๊บนึงอ่ะนายนายจับไปก่อนเดี๋ยวพี่ผูกกัน
ครับผม ใหญ่ไหม
กลางๆฮะ
โอ้ย นี่ไงนี่ไงตัว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเฮ้ย
เดี๋ยวระวัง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 
พี่ส่งให้พี่ส่งให้พี่จับให้
ทางมะพร้าวใช่ไหมใช่ไหม
ทางมะพร้าวครับผม
ทางมะพร้าวทางมะพร้าว
มะพร้าว เลื้อยก็มากินนะเด็กงั้นน่ะ
น่าจะตามทางมะพร้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ให้อยู่
ออกได้ไหม
เห็นไหม
ออกมันก็ถอยอีกเดี๋ยว
จับได้ไหมจับได้ไหมเนี่ย
มันมันยังไม่ออก
อ่าเอามาที่โล่งๆฟ้าหาย
โอ้ยังจับไม่ได้เลย
เข้าไปไหน
ไปไหน
โอเค
อ่ะ โอ้ยใหญ่อยู่นะ
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ใหญ่ไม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 ่โอ้ยไม่ไม่
โอเค เอาล็อกพอดีเลยโอ้ใช้ได้ใช้ได้ ระวังนายระวังระวังโล่งระวังโล่งระวังโล่ง น่าจะมากินงูทางมะพร้าวครับ
โอ้โหนี่
นี่
หล่นอยู่นี่ กุญแจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจับงูก่อนเดี๋ยวเพิ่งกุญแจใช่ไหม อ่ะโอเค
ใจหายหมดเลยนึกว่ามันหาย
ใจเย็น ตอนนี้นะฮะทางทีมงานก็พบกับงูอีกตัวหนึ่งนะ ซึ่งตัวนี้คืองูทางมะพร้าวนะครับเป็นงูที่ไม่มีพิษนะ โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยก็คือจะเป็นงูที่กินหนูเป็นอาหารและ ก็จะเป็นอาหารโปรดปรานของงูจงอางอีกทีแล้วก็สันนิษฐานว่า เจ้าจงอางที่มันเข้ามาที่นี่ก็เพราะว่ามันพบงูทางมะพร้าวนั่นเอง มันจะมีวิธีการจับอีกวิธีหนึ่งที่มันจับแบบทำให้ให้จับแบบง่ายๆแต่จะเหนื่อยนิดนึง เอาเอาเอาให้มอบเอาให้มอบ
ทำให้แกล้ง อ๋อให้ให้แกล้งตายใช่ไหม
เอาให้มอบเลยครับเอาให้มอบเลยฮะ
เอาอย่างนั้น
อันนี้โอ้โหดุนะฮะดุระวังระวัง ระวัง ระวัง นี่ครับคืองูทางมะพร้าวเนี่ยถ้าสังเกตนะก็จะตัว โอ้ นะครับ ตัวของเขานะครับก็จะเป็น สีน้ำตาลนะครับแล้วก็จะมีแถบดำ นะครับพาดตรงลำตัวนะฮะก็จะเป็นแถบดำที่ยาว จนเกือบจะมาถึงหางเลยนะโอ้ นี่นะฮะแล้วก็มีพฤติกรรมที่ดุดันบางที่เขาเรียกว่างูเห่าม้าหรือว่างูเห่าคอม้าครับ ดูฮะเนี่ยตอนนี้เขาก็มีการพับคอนะฮะ พับคอ หลายทบหลายชั้นเนี่ยการพับคอแบบนี้มันเป็นสปริงกล้ามเนื้อครับ ทำให้เขาสามารถพุ่งฉกได้ในระยะไกลและรวดเร็วนะครับ อ่านะฮะเดี๋ยว ตอนนี้ก็เป็นพฤติกรรมหนึ่งของงูทางมะพร้าวที่ค่อนข้างดุดันนะครับ แต่เดี๋ยวทางนายก็จะสยบงูทางมะพร้าว นายพี่ว่าฝีมือไม่ถึงต้องอาจารย์อีท อาจารย์อีทสยบเลย
ฮะ
สยบงูทางมะพร้าวเลย
ใครสยบใครกันแน่
พี่พี่สยบไปเลย
เออ
เมื่อกี้เห็นกรี๊ดแตกเหมือนกันไม่ใช่เหรอดูดูอาจารย์อีทดูอาจารย์อีท
แต่ว่าห่าง
ตาตาเขาไม่ดี
อ้าวเขาบอกว่าห้ามห้ามมองที่อื่นต้องมองหัวงูไว้
อ๋อเลยหามันไม่เจอ
เราทำตามหลักสูตรไง
คือเวลาต้องจับงูเนี่ยการแต่งตัวที่รัดกุมคือสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่า มันจะช่วยป้องกันสมมติว่างูจะกัดเนี่ยถ้าเกิดว่ากัดโดนกางเกงเนี่ยมันจะไม่ค่อยเข้าครับ นะฮะ มันจะทำให้เราทำงานได้อย่างอย่างง่ายขึ้นอ่านี่ครับต้องเป็นอาจารย์อีทนะฮะ อาจารย์อีท นะครับที่มาของคำว่าอาจารย์นะฮะไม่ได้ได้มาแบบง่ายๆอ่ะเดี๋ยวนายปล่อยให้อาจารย์เขาจัดการครับ
ไม่ต้องปล่อยสิ ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
อ่ะช่วยกันอ่ะอ่ะโอเค
ช่วยกันช่วยกัน ไม่งั้นมันมันดื้อตัวนี้มันดื้อกว่ามันจะมอบ
ดื้อนะครับ เริ่มเหนื่อยละเริ่มเหนื่อยละ
เริ่มแล้วเริ่มเหนื่อยแล้ว
ไกลแล้วไกลแล้ว ให้จับโชว์ให้ดูง่ายๆหน่อยนี่นี่ถ้าเกิดไม่จับเจ้าจงอางไปนี่เป็นอาหารเลยอ่า
เอาเรียบร้อย เรียบร้อย
เรียบร้อยมาดูใกล้ๆเลยดูใกล้ๆเลย
มาดูใกล้มาดูใกล้
ร้อยแล้ว นี่ฮะนี่คือพฤติกรรมหนึ่งของงูทางมะพร้าวนะเวลาสมมติว่าเขา พยายามจะสู้แสดงความดุดันแล้วเหมือนศัตรูเนี่ยยังไม่ ยังไม่ยอมลดลาวาศอกเขาก็จะมีพฤติกรรมในการแกล้งตายเห็นนะเดี๋ยวพี่จะค่อยๆเอาให้แบบรางวัลออสการ์ไปเลย
เรียบร้อย
นะครับเป็นดารานำยอดเยี่ยมครับ ปีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะชิงกี่สาขา
acting เหรอ
อ่า
ต้องอาปากด้วย
นี่ฮะดู นะครับ นี่ นี่ครับพฤติกรรมงูทางมะพร้าวนะฮะพอ นะฮะ ถูกคุกคามนะครับไม่เลิกนะก็จะแกล้งตายลองดูที่ปากเขาครับ ดูที่ปากเขาครับ นี่เห็นไหม ตอนนี้ก็กำลังพยายามที่จะ แสดงละครตบตาเราเห็นไหม นะครับตายแบบเหมือนจริงเลยนะครับอ้าปากเลย นะครับ นี่ฮะ แบบนี้นะฮะก็อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าเราก็จะจับเขาง่ายแล้วก็เขาก็ไม่บาดเจ็บมากแต่อาจจะเพลียๆเท่านั้นเองนะครับ เห็นไหมฮะนี่ก็คือเป็น สัญชาตญาณนะครับในการเอาตัวรอดอีกรูปแบบหนึ่งของสัตว์พวกนี้นะครับ อันดับแรกคือหนีนะครับถ้าเกิดหนีไม่ได้ก็ต้องต่อสู้ให้รู้ดำรู้แดงไป แต่ถ้าสู้ไม่ได้นะครับสิ่งที่เขาจะทำเป็นลำดับต่อมานะคือแกล้งตายซะเลย นะอาจารย์อีทมาจับได้เลยครับ จับเลย โหระดับอาจารย์แล้วนี่เห็นไหม นะแล้วก็ถ่ายรูปลงเฟซว่านี่คือฝีมือเรา นี่เห็นไหมฮะ โอเคครับ อ่า และนี่ก็จะเป็นเหตุผลนะ อ่า อยากจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆว่า อย่างงูทางมะพร้าวเนี่ยก็จะเป็นงูที่ อาหารในธรรมชาติของเขาก็คือพวก กินพวกหนูนะครับ เป็นอาหารนะครับ การที่เขามาตรงนี้ก็อาจจะมาหาหนูกิน นะครับ และถ้าเกิดว่า งูทางมะพร้าวเนี่ย มีเยอะเกินไปนะครับ มันก็จะไม่ไม่มีความสมดุลของระบบนิเวศ ในเมื่อเขามีการล่านะครับ ก็จะมีผู้ล่าเขาอีกทีนึงนะครับ ก็เป็นการควบคุมกัน อย่างงูจงอางก็คงจะไม่ได้กินแค่งูทางมะพร้าว งูเห่าก็กินนะครับ ดังนั้นเนี่ยงูจงอางบางคนก็บอกว่า เอาไว้ทำไมงูพิษอันตรายนะครับ ก็ต้องคิดสมัย เพราะว่างูจงอางเนี่ยในธรรมชาติก็ช่วยลดประชากรงูได้หลายตัวเหมือนกันนะครับ ต่องูจงอางหนึ่งตัวนะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีจงอางหรือไม่มีผู้ล่างูนะครับ งูพวกงูอื่นๆก็อาจจะเยอะจนเกินไป อ่ะโอเคนะครับ ถ้าเป็นงูทางมะพร้าวแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วพีทไม่ต้องใส่ถุงเอาไป เดี๋ยว
ปล่อยเหรอ
เอาไปปล่อยทางมะพร้าวมันหาที่มันไกลๆคนไป โอเคโอเคครับอ่ะภารกิจครั้งนี้นะครับก็นะฮะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ได้สองตัวเลย